สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้จะมาไลฟ์สอนเรื่องการใช้ เทคนิคการกรีดนิ้วมือขวานะครับซึ่งตอนที่เขียนในโพสต์ผมเขียนผิดนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเขียนไปว่า4เทคนิคแต่จริงๆแล้ว2เทคนิคนะครับโอเคทีนี้ มันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบเทคนิคง่ายๆก่อนเทคนิค ง่ายสำหรับคนที่ฝึกมาแล้วนะครับ <laughs> เทคนิคแรกๆเนี่ย มันแค่การตวัด นิ้วมือขวานะครับนี่ เห็นไหม อันนี้อันแรกนะครับ ยังไม่ได้วอร์มมาโอเคทีนี้ อีกอันหนึ่งก็คือมันจะเป็นลักษณะการบังคับ การ ดีดจากปลายนิ้วด้วยการควบคุม เห็นนะ เราจะใช้มันจะมีสำหรับอันนี้เราจะดีดทั้ง4นิ้วนี้ หรือว่าแค่3นิ้วนี้นะครับทีนี้ วิธีเล่นวิธีฝึกอันนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงวิธีฝึกเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับอันนี้มันจะเล่นลักษณะนี้ นะ โอเคมองเห็นไหมครับ ภาพเป็นยังไงช่วยรายงานด้วยนะครับลักษณะนี้เห็นไหม อันนี้เวลาเราใช้แบบ เราเริ่มจากนิ้วนาง นิ้วกลางนิ้วชี้อย่างนี้ ทีนี้อีกอันหนึ่งเราเริ่มจากนิ้วก้อย แล้วก็ถ้าเริ่มจากนิ้วนาง โอเคทีนี้ อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าที่จะเอามาสอนนะครับว่ามีอะไรบ้างก็มี2อย่างนี้นะครับทีนี้วิธีฝึกนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปถึงวิธีฝึกเดี๋ยวเข้ามาทักทายกันก่อนนะครับ ดูสิ นะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคุณอดุลด้วยนะครับคุณอดุลนนท์ศรีนะครับแล้วก็ คุณ อะไรเอ่ยประพัฒน์พงศ์นะครับสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีคุณสมสวยสวัสดี คุณอะไรเอ่ย ซ้อมฝนหรือเปล่าครับ <laughs> ภาพชัดดีขอบคุณมากครับขอบคุณคุณ ฮาเดสด้วยนะครับถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ โอเค เดี๋ยวลบเสียงก่อน <laughs> โอเค ทีนี้วิธีฝึกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาวิธีนี้ก่อนอันนี้ สำหรับอันนี้นะครับเราจะใช้เขาจะใช้กัน ในลักษณะการ เหมือนจะเล่นโซโล่สมมติเราเล่นตรงนี้ ใน E minor แล้วกันเอาง่ายๆครับ นะมันจะเล่นอยู่ประมาณ3สายล่างก็คือ3 2 1ลักษณะนี้เดี๋ยวก่อนจะไปถึงวิธีฝึกนะครับเดี๋ยวอธิบายวิธีการใช้งานนิดนึงลักษณะนี้ ถ้าเราเล่นในคอร์ดอย่างนี้ ลักษณะคร่าวๆอย่างนี้นะครับผมไม่ได้วอร์มนิ้วมือขวามานะครับก็เลยไม่ค่อยคล่อง <laughs> โอเคแต่ถ้าเราวอร์มนิ้วคล่องแล้วมันจะเล่นง่ายนะครับ โอเคทีนี้เข้ามาถึงวิธีฝึก สำหรับอันนี้นะครับเราแค่ อย่างนี้ ตวัดจากนิ้วนางเห็นนะอันนี้ นิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้เราตวัดลงนี้ เราช้าๆก่อน นิ้วนางแล้วก็ นิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้แล้วก็นิ้วชี้ เพราะว่าอันนี้ มันตวัดแค่ปลายนิ้วมันไม่ได้มาแบบนี้ มันไม่ได้ดีด จากการบังคับไปจากหัวแม่มือนะครับอันนี้มันแค่ปลายนิ้วแบบนี้ลอยๆอย่างนี้ เราจะเริ่มจากหัวแม่มือก่อนก็ได้ ตวัดขึ้นงี้ แล้วก็นิ้วนาง นิ้วกลาง นิ้วชี้ หรือเราจะเริ่มจาก นิ้วนาง นิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้นะครับ ลักษณะนี้ เราต้องตวัดอย่างนี้ก่อนเราต้องฝึกอย่างนี้ก่อน ตวัดแค่ปลายนิ้วไปอย่างนี้ พอเราจะเล่นมันจะกวาดไปเบาๆเบาๆอย่างนี้ ทีนี้แรกๆเวลาฝึกธรรมดานะครับมือเราจะไม่คุ้นก่อน ถ้าไม่คุ้นเราก็เริ่มงี้ เราไม่ต้องไปกำหนดว่าให้มันโดนสายอะไรก่อนนะครับเราให้มือเราคุ้นเคยกับเทคนิคนี้ก่อนก็คือลักษณะนี้ เห็นไหม ลงไป ไล่เรียกกันเลย1 2 3 1 2 3เห็นไหมงี้1 2 3แต่เราเล่นเร็วๆแบบนี้ เราสามารถที่จะฝึกแค่นี้ก่อนฝึกลงไปอย่างนี้ก่อน เห็นไหม โอเคเราฝึกตรงนี้ให้ชินก่อน ทีนี้พอเราเริ่มได้เราก็เพิ่มนิ้วชี้เข้ามาหมายถึงว่า ยังเมื่อกี้มันยังขาดอีกอันหนึ่งก็คืออันนี้ ที่จริงแล้วไปอย่างนี้ โอเคพอเราทำงี้ได้ ขาลงได้เราก็เพิ่มนิ้วชี้ขึ้นมา เข้าไปอย่างนี้ เห็นนะ1 2 3 4อย่างนี้ เราต้องฝึกไปจนกว่าเราจะคล่องเราสามารถที่จะบังคับให้มัน เบาได้ แรงได้นะครับ โอเค อันนี้เป็น อีกแบบอันนี้เป็นในรูปแบบที่เราต้องตวัดอย่างนี้นะครับไม่รู้จะเข้าใจไหมนะ <laughs> ทีนี้ อีกอันก็คือลักษณะนี้ สำหรับอันนี้ วิธีบอกวิธีสอนจะง่ายหน่อยเพราะว่าวิธีแรกนี่มันยังไงเอ่ยเราแค่ตวัดอย่างเงี้ยเห็นนะ ตวัดปลายนิ้วมือขวาอย่างนี้ กว่ามันจะชินมันก็ต้องใช้เวลานะครับ ผมเอง รู้ว่าเล่นไงแล้วแต่ว่าถ้าไม่ได้เล่นนานๆมันก็เหมือนกัน ก็จะไปสำเนียงก็จะไม่เคลียร์เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้ได้ฝึกได้แล้วเราก็ต้องวอร์มอยู่เรื่อยๆโอเคทีนี้ เดี๋ยวดูคอมเมนต์นิดหน่อย ดูว่าไปถึงไหนกันแล้วโอเค <laughs> สวัสดีคุณกิฟต์ด้วยนะครับโอเค ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ทีนี้เข้ามาสู่อันที่สอง ลักษณะนี้ สำหรับ วิธีนี้เราสามารถที่จะใช้ metronome ฝึก ก็ได้นะครับถ้าเราใช้ metronome ฝึกมันจะดีกว่ามันจะทำให้ ความเคลียร์แล้วก็ความ คือพอเราฝึกไปสักระยะนี้มันจะติดเป็นนิสัยนะครับถ้าเราใช้ metronome มันจะช่วยเราได้ในเรื่องของ timing ความสม่ำเสมอของความเร็วและก็ความเคลียร์ของตัวโน้ตที่เราเล่นนะครับโอเคครับอันนี้ เห็นไหม สำหรับอันนี้เราใช้วิธีนี้ เคล็ดลับก็คือ อันนี้หัวแม่มือใช่ไหมอันนี้3นิ้วนี้เรามาไว้อย่างนี้ มองเห็นไหม ไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วเราดีดลงไปอย่างนี้ เหมือนกับว่าเราดีดเมล็ดอะไรออกไป เหมือนมีถ้าเรามีเมล็ดอะไรมาไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ดีดไปอย่างนี้ หัวแม่มือก็เหมือนกัน แต่หัวแม่มือเราจะใช้ในลักษณะนี้ โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันในไลฟ์ต่อไปนะครับ ทีนี้ อันนี้ ฝึกงี้ พอเรามาอยู่ตรงนี้ เราจะต้องดูที่มือขวาว่าการควบคุมเนี่ยมันควบคุมยังไงนะครับ เห็นไหม มือขวาผมเนี่ยโอ้ไม่มือเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้ มันจะมาเตรียมพร้อมอยู่ตรงนี้ บนสายบนสุด ทีนี้ เพื่อที่จะ ขยับเขยื้อนได้อย่างนี้ เห็นไหม อย่างเช่นตัวอย่าง ก่อนที่ผมจะดีด นิ้วลงไปเนี่ย เรามีคล้ายๆแบบมีตัวยึดเป็นที่หัวแม่โป้ง ทีนี้ดีดอย่างนี้ ควบคุมจากหัวแม่โป้งอย่างนี้ อันต่อไป แล้วก็สะกิดขึ้น 1 2 3 4สังเกตดูหัวแม่โป้งด้วยนะครับนะ 1 2 3 4โอเค ทีนี้ถ้าจะฝึกกับ metronome สมมติว่า metronome ความเร็วอยู่ลักษณะประมาณนี้ ปั๊บ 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 ปั๊บใช่ไหมเราก็ต้องเล่นให้ตรงลักษณะนี้ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4สมมติว่า metronome อยู่ประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนความเร็วแต่ว่าเราต้องเล่นความเร็วระดับที่เราฝึกอยู่ให้ได้ก่อนแล้วก็เล่นจนเรารู้สึกว่า มือขวาเราเล่นแบบสบายๆนะครับไม่ได้เกร็งอะไรโอเคทีนี้พอเราจะเพิ่มความเร็วใช่ไหม เราก็เพิ่ม metronome ขึ้นแล้วเราก็เพิ่มความเร็วแล้วก็สมมติว่ามันจะอยู่ลักษณะเร็วกว่านี้นิดนึง ปั๊บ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 เห็นไหม เราต้องฝึกไปอย่างนี้สักระยะหนึ่ง นี่สำหรับวิธีฝึกกับ metronome นะครับทีนี้ก่อนที่จะ metronome เราวกมาเรื่องนี้นิดนึงคือถ้าเราได้เทคนิคก่อนที่จะไปเล่นกับ metronome สำหรับถ้าเราเล่นได้แล้วนิดหน่อยแล้วโอเคนะครับเราหันเข้าหา metronome เพื่อที่จะสร้างความมั่นคงในเรื่องของความเร็วเรื่องของจังหวะที่มั่นคงนะครับที่สม่ำเสมอแต่ถ้าเรายังไม่ชิน เราต้องฝึก มือขวาเนี่ยให้แม่นก่อนตอนนี้เราลืมเรื่อง metronome ไปก่อนแล้วก็เล่นงี้ ฝึกงี้ อย่าลืมนะครับหัวแม่มือเคล็ดลับมันอยู่ที่หัวแม่มือ เมื่อก่อนผมฝึกผมก็ฝึกมั่วอยู่เหมือนกัน <laughs> เล่นไปเล่นมา หาที่จบไม่ได้ รู้สึกว่านิ้วไม่เราควบคุมไม่ได้แต่พอเราไปดูพื้นฐานที่ก็เล่นจริงๆนะครับเห็นไหมมันจะอยู่อย่างเงี้ยคือมันพร้อมหมดมันพร้อมที่จะ move ได้สบายๆขยับเขยื้อนเห็นไหม ดีไปอย่างงี้ เห็นไหมในตอนอยู่ตรงนี้ พอเรายกไปแบบนี้ ซึ่งถ้าเราไม่มาจับกีตาร์ตอนนี้เราก็เหมือนกันคือเราจับนิ้วดูอย่างนี้ดูนะ ทีนี้เรา ทำมืออย่างนี้แล้วเราเอามาที่นี้ เห็นไหม โอเคทีนี้ กลับมาถึงเรื่องนี้ ดีดเหมือนดีดเมล็ดอะไรออกไปอย่างนี้ โอเค ช้าๆก่อน เห็นไหม ฝึกไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาเป็นสัก3 นาทีต่อเซตหรือว่า5 นาทีหรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เห็นนะ ถ้าจะใช้ metronome นะครับเอาวกมาเรื่อง metronome ถ้าอยู่ <coughs> โทษที ให้เราเพื่อความคล่องตัวเลยก็คือไม่ว่าเราจะใช้ความเร็วเท่าไหร่ เราจะต้องดีดเท่ากับ metronome หมดนะครับ ถ้า metronome มาแบบตุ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 บเราก็ต้องไปแบบตุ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 บนะ ถ้า metronome มันช้าก็ ตุบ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 คือให้เข้ากับ metronome ให้ได้หมดนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเร็วแค่ไหนเพราะว่า มันจะทำให้เราคุ้นชินเร็วขึ้นสำหรับมือขวานะครับโอเคทีนี้อีกอันหนึ่งก็ไม่ต่างกันมากนักคือเริ่มจากนิ้วก้อยอย่างนี้ ใช้สูตรเดียวกัน นะ เวลาเราฝึกเราต้องให้มันสม่ำเสมอนะครับ โอเค ทีนี้พอเรา เริ่มที่จะชินใช่ไหม เราก็สามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้ หรือว่าเอาแค่ลงไปก่อน ถ้าเราดีดแค่ขาลงนี้ ก็เป็น3ตัวโน้ตก็คือ1 2 3ถ้าเราเริ่มจากนิ้วก้อยเราก็จะได้4ตัวโน้ตนะ1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4ถ้าเราใช้ แค่นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ก็ได้ จะเป็น4ตัวโน้ตเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ โทษทีถ้าเราใช้นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วกลางแล้วก็นิ้วชี้แล้วก็ดีดลงไปอย่างนี้ ก็เป็น3ตัวโน้ตใช่ไหม คืออันนี้ให้เราฝึกให้เราชินนิ้วก่อนนะครับ เห็นนะ ถ้าเราใช้นิ้วก้อยด้วยก็ โอเคทีนี้อีกอันหนึ่งที่เราจะฝึก สำหรับเทคนิคนี้ก็คือเรา เล่นงี้ เมื่อกี้เราลงขาลงอย่างเดียวทีนี้ ขาขึ้นด้วยก็คือเอานิ้วชี้เล่นเล่นอีกทีก็เป็นลักษณะนี้ ถ้าเราใช้4นิ้วนิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ก็จะเป็นงี้เริ่มจากนิ้วกลางเริ่มจากนิ้วนาง แค่นั้นแล้วก็ เห็นนะ1 2 3 4โอเคทีนี้ อันนั้นแค่1 2 3 4 4ตัวโน้ตใช่ไหมแต่ถ้าเราเล่นสัก2รอบอย่างนี้ ก็เป็น1 2 3 4 1 2 3 4อย่างนี้ แค่2ชุดนี้ ก็คือเล่นเหมือนเดิมแต่เล่น2ครั้งใช่ไหมอย่างนี้ แล้วเราก็เล่นซ้ำอีกครั้งหนึ่ง พอติดกันก็ ถ้าเราอยากจะให้มากกว่านั้นก็ได้นะครับเราก็นับได้แบบนี้1ถ้าเราจะลักษณะการนับที่จะใช้ตัวนี้นะครับก็เราต้องนับลักษณะนี้1 2 3 4ถ้าเราจะนับตัวนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเราใช้ นิ้วก้อยเป็นตัวเริ่ม ก็เล่นวิธีเดียวกันแต่เราเพิ่มนิ้วขึ้นมานะฮะเป็น4นิ้วนี้เมื่อกี้เราใช้3นิ้วนี้ทีนี้เราจะเพิ่มนิ้วก้อยขึ้นมาก็หลักสูตรเดียวกันก็เป็นอย่างนี้ เห็นนะ1 2 3 4 5เพื่อนๆต้อง จำไว้เลยนะครับสำหรับหัวแม่มืออันนี้มันเป็นเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เห็นนะ ตรงนี้สำคัญมากเลย เราจะควบคุมนิ้วได้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้นะครับเห็นนะ โอเคอีกทีหนึ่ง 1เอาใหม่เอาใหม่1 2 3 4 เพราะว่าเรานับแบบนี้อันนี้มันจะใช้เวลาที่มันจะ เขาเรียกอะไรเอ่ยเหมือน percussion เหมือนกลองที่จะส่ง ไปเพลงไปหาเพลงในท่อนถัดไปนะครับหรือว่าจบวรรคจบท่อนอะไรลักษณะนี้เดี๋ยวผมเล่นตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมติว่าผมใช้คอร์ดนี้ C E minor แล้วก็ F แล้วก็ G แค่นั้นพอนะครับเดี๋ยวแล้วจะดูว่าวิธีที่เราเล่นเนี่ยจะใช้ตอนไหนมันก็คือใช้ตอนที่จบจากตรงนี้ ลักษณะประมาณนี้นะครับคือมันพอเราจบวรรคเพลงก่อนที่จะไปท่อนใหม่หรือว่า จบเพลงอะไรลักษณะประมาณนั้นนะครับ ทีนี้การรัวลักษณะนี้ ที่เอาไปใช้งานจริงๆมันก็จะมีตั้งแต่ แค่นี้หรือว่าซ้ำแบบนี้ หรือว่า4ครั้งแบบนี้1 2 3 4โดยลักษณะแล้วประมาณนี้นะครับที่ใช้งานมันก็เหมือนกับการสะบัดนิ้วมือขวาเห็นนะ นึกอันนี้ออกที่จริงวันนี้ผมเขียนว่า4เทคนิคจริงๆแล้วผมหมายถึงการเล่นอันนี้ แต่ว่าเขียนผิดก็เลยโอเคงั้นเอาเรื่องนี้แล้วกันนะครับส่วนเรื่องนี้เดี๋ยว ผมก็เอามาให้ในไลฟ์หน้าแล้วกันนะครับเรื่องการสะบัดแบบนี้ มันก็มีอยู่หลายวิธีนะครับ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันเก็บไว้ก่อน โอเค วกกลับมาอีกทีนะครับทีนี้ซ้ำแบบนี้อีกทีหนึ่ง ในการฝึกกลับมาในการฝึก เวลาฝึกถ้าเราใช้แค่ โทษที สามนิ้วนี้ นิ้วนางนิ้วกลางนิ้วชี้ เราก็เริ่มจากนิ้วกลาง นะ ซึ่งเราสามารถฝึกได้เหมือนที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิป เมื่อต้นไลฟ์นะครับหรือว่าจะซ้ำอีกทีก็คือแบบนี้ แค่ขาลงนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเคพอเราเพิ่มนิ้วก้อยมาก็เหมือนกันก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ โอเค พอเราฝึกได้มันจะเป็นลักษณะนี้ โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเข้ามาทักทายกันดูซิ โอเค สวัสดีคุณกระจายด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ มองไม่ค่อยเห็น <laughs> คุณสิงห์พยัคฆ์นะครับ อะไรเอ่ยสวัสดีครับอาจารย์ผมได้เจอ อาจารย์ไลฟ์ อะไรเอ่ย สดแล้ว <laughs> โอเคขอบคุณมากครับก็จะพยายามออกมาไลฟ์บ่อยๆนะครับสวัสดีคุณ อะไรเอ่ย อาลีฟนะครับโอเค ขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ความรู้ดีอะไรความรู้ล้วนๆเลยขอบคุณครับขอบคุณคุณภัทรพงศ์ด้วยนะครับ โอเค ก่อนจบโชว์เพลงเต็ม เต็มเต็มครับอาจารย์ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะ เล่นเพลงอะไรดีเอ่ย ผมเล่นเพลงของ Gypsy Kings ให้ฟังแล้วกันนะครับ แต่ไม่อยากตะโกนเลยอยู่ในบ้าน <laughs> โอเค แล้วก่อนจะลากันนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นเพลงนี้ให้ฟังเป็นเพลง ดีโชบีโชบัมนะครับงานของ The Gypsy Kings นะครับเป็นเพลงสนุกสนุก ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร <laughs> โอเคจะเล่น
Ay te kau Yo te encuentro solita por la calle. Yo me siento enamorado. Yo me siento ay que sé solo. Chobi, chobam, Canadía yo te quiero más, chobi, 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 chobao. Canadía yo te quiero más, chobi, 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 chobao. Canadía yo te quiero más. Chobi, chobam, Canadía yo te quiero más, chobi, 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 chobao. Canadía yo te quiero más, chobi, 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 chobao. Canadía yo te quiero más.
Que no me importa que la nitación ya no se pare. Yo me metí, ay no me diga, ay panacua cha cha cha. Chobi, chobam, Canadía yo te quiero mau, chobi, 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 chobau. Canadía yo te quiero mau, chobi, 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 chobau. Canadía yo te quiero mau. Chobi, chobam, Canadía yo te quiero mau, chobi, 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 chobau. Canadía yo te quiero mau, chobi, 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 chobau. Canadía yo te quiero mau.
โอเค <laughs> ไม่อยากตะโกนเลยนะครับเวลาอยู่ในบ้าน <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะครับเดี๋ยวยังไงก็เจอกันในไลฟ์ต่อไปนะครับวันนี้ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ